สวัสดีครับผมสมยศไก่ดำนะครับผม หรือสมยศไก่ดำภูพานนะครับผมเมื่อนี้สิพามาเบิ่ง จังไหนล่ะไก่ดำภูพานซีแบบสัดๆนะครับผมหลังจากคุณหมอวิสุทธ์เอื้อกิ่งเพชรนะครับหัวหน้างานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ เพิ่นได้เปิดตัวไปนะครับเมื่อวันที่ 26 นะครับผมเนาะ แล้วก็เมื่อนี้ผมสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับว่า ลักษณะจริงๆเนี่ยจริงๆเรื่องแบบสัดๆของสมยศ มันเป็นจังไหนหรือไก่ดำนะมันเป็นแบบไหนไก่ดำว่านซีเป็นจังไหนครับผมนี่แหละครับเดี๋ยวขอมาเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ นี่คือลักษณะตัวเมียนะครับไก่อายุ3 เดือนนะครับ3 เดือนนะครับจะมีลักษณะแบบนี้แหละครับผม นี่ครับเห็นชัดๆนะครับเห็นชัดๆเลยคือตานะครับนี่ครับผม เห็นบ่นี่ตาสีดำนะครับขนนะครับเอาลักษณะภายนอกก่อนนะครับขนคอจะออกลายนะครับคุณหมอเพิ่นให้เอิ้นชื่อว่าเป็นไก่ดำภูพานซีนะครับผมให้เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าให้เอิ้นว่าเป็นสีนะครับสีที่สีที่ตั้งขึ้นนะครับเขาเรียกว่าสีวายดำนะครับอันนี้เห็นบ่ ถ้าแม่นบ้านผมก็เอียงก็ลายปานนกขุมแล้วอันนี้แม่นบ่พี่น้องโอ้จะแม่นเนาะอันนี้นะครับผมเนาะเพิ่นก็เอิ้นไปผมก็ได้ผมว่าสีวายดำนะครับวายดำครับนกขุมก็ผมว่าสีวายดำนั่นครับกว่าเนาะเอาสีเป็นทางการเราคนว่านกขุมจักเอียงนกขุมนะครับผมเนาะนี่แหละครับผมอันนี้ตัวเมียนะครับผมมานี่เขาสิมาเบิ่ง ไก่นะครับผมไก่สีอันไก่ภูพานซีเนี่ยเบิ่งทางในว่ามันดำจังไหนนะครับผมก่อนอื่นนะครับเบิ่งทุกคนนะครับเบิ่งรักแร้นะครับผมเนาะ มาเบิ่งรักแร้น่าจะเป็นส่วนเรื่องผิวหนังนะครับ นี่ครับ อันนี้ในส่วนเรื่องของหนังนะครับ นี่ครับหนังจะเป็นสีดำนะครับเห็นบ่ ตรงนะครับเนี่ยนี่เฉพาะส่วนของหนังนะครับอันนี้นะเนาะ บัดนี้เขาตามสไตล์สมยศเนาะ ไก่ดำสีดำว่าดำนะครับเขาต้องเบิ่งใต้ลิ้นมันนะครับ เขาจะเบิ่งใต้ลิ้นนะครับ นะครับ นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับใต้ลิ้นเห็นบ่ เนี่ย เอามือแตะก็ได้นะครับแตะวงรูปนะ นะครับ มันจะชัดขึ้นนะครับเนาะนี่ครับเขาจะเบิ่งหมองนี่นะครับบ้านนี้นะครับ ไก่ดำภูพานซีเนี่ย เป็นอย่างเพิ่นคือ ตั้งชื่อแบบนี้เลยอยากเฮ็ดไก่ดำภูพานซีมานะครับ จุดประสงค์หลักๆนะครับผม มีอย่างหลายนะครับ เพื่อบางคน นะครับ บางคนเนี่ยเพิ่นบ่มักขาไก่นะครับบ่มักขาไก่แต่มีทางเลือกอื่นบ่ที่อยากกินไก่ดำนะครับแต่บ่อยากมักขานะครับผม เพิ่นจะผลิตมาเพื่อตอบสนองนะครับ ตอบสนองให้คนที่บ่อยากกินเนื้อสัตว์บ่อยากขาไก่ขาหยังบ่อยากกินเนื้อไก่นะครับคือเพิ่นจะเน้นให้กินไข่นะครับสายพันธุ์นี่เพิ่นสิมาจบอยู่ที่ตรงไข่นะครับเพราะว่า จากที่เก็บสถิติมานะครับไข่เพิ่นจะอยู่ประมาณสัก125นะครับ125ฟอง ถึง130 30 up ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผมเนาะจากการเก็บสถิติบนกรงตับได้นะครับ ผม นะครับถ้าเอาขึ้นกรงตับเนี่ยมันอาจจะไข่อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมแต่ถ้าปล่อยแบบธรรมชาติอาจจะหลายกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เวลาเก็บสถิติเนี่ยเก็บเป็นรายตัวเนี่ยเขาจะต้องเก็บทั้งกรงตับนะครับ ผมถ้าเอาเรื่องสถิติหลายถ้าเจ้าอยู่ประคักปันใดนะครับ ผมเนาะ ครับผมวันนี้เดี๋ยวผมสิ แล้วคนจะถามว่านะครับ ผมหูได้เท่าไหร่ไข่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่า มันเรื่องผมหูได้เท่าไหร่ว่าใครแต่ผมจะพาเบิ่งกรงตับที่ผมเก็บสถิติไว้นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมเดี๋ยวตามไปเลยครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นในส่วนของกรงตับนะครับนี่ครับ นี่ครับเขากับเก็บสถิตินะครับ ว่าตัวหนึงมันไข่จักโตนะครับ ผม ตัวหนึงมันไข่จักโตตัวหนึงไข่จักหน่วยนะครับ ผม เขาก็จะมีเอาขึ้นกรงตับแบบนี้เลยครับ ผม นะครับชัดๆเจ้าๆกันนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์ก่อนที่จะออกไปหาเกษตรกรนะครับเขาต้องมีข้อมูลทางสถิติก่อนนะครับ ผมเนาะ เพราะฉะนั้นไก่ทุกสายพันธุ์ที่นี่นะครับก็ผ่านการทดลองเกือบทุกสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไข่น้ำหนักเท่านั้นเท่านี้นะครับเราต้องผ่านกระบวนการก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมอันนี้ผมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอันนี้จะเป็นตัวอย่างมาซื้อผมยังไม่เอาลงมาซื้อนะครับ อันนี้ผมเก็บผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบอกจะมีไข่นะครับนี่ครับนี่ก็เป็นไข่ไปนะอันนี้ตัวนี้ก็นี่ครับไข่คู่มือเลยครับอันนี้ ถ้าเอาลงดินก็จะอีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เก็บง่ายครับเพราะว่าข้อทดลองหาง่ายแต่ผมก็ได้ใส่กรงตับเลยนะครับ เนาะ นะครับเดี๋ยวจะพาไปรวมพ่อแม่พันธุ์ครับอันนี้ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ข้อพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ ลักษณะพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ ก็เขาก็จะแบ่งเป็นล็อกๆคอกๆนะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ประมาณ3 40 50นี่แหละครับ แต่การสีค่อยๆพัฒนานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ปลามาเบิ่งสัตว์เลยครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็น ทองไปพันธุ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นปะ นะครับสีสวยนะครับสีลายสวยแต่ก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับ พี่นาก็จะพัฒนาไปอีก <laughs> นะครับ ธรรมดาแหละครับคนบ้าพัฒนาครับส่วนนี้นะครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่หยุดนะครับ ครับผมเนาะ เดี๋ยวมือหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าลูกแรกเกิดไก่ดำ ภูพานสีนะครับเกิดออกมามันจะเป็นสีอย่างเราค้นถามเลย นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับผม กา นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสมยศไก่ดำภูพานก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมนะครับผมเดี๋ยวเมื่อหลังจะหาคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งอีกนะครับผม ขอบคุณครับ ถึง นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไข่